ดูเพื่อนๆ <laughs> นึกว่าน้อย ตอนแรกนึกว่าจะได้กระป๋องเล็กกระป๋องนี้ เอากระป๋องไปนิดเดียว นะ อันนี้เป็นถั่วฝรั่ง อันนี้ถั่วเวียดนามดูกระป๋องใหญ่เต็ม <laughs> งานเข้าอีกแล้วยายต้องไปทำการ จะดองยังไม่ดอง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนอีกเหมือนเดิม วันนี้จะมาเก็บถั่ว แล้วก็จะมาถอนหญ้าแถวๆนี้นะ นี่ มะเขือเทศนี่เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวมีเรื่องโมโหมาเล่าให้ฟังอีกละ เฮ้ย ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่เพื่อนๆ จำได้ไหม วันก่อนที่แตงกวายายปลูกแตงกวาตรงนี้ หนูมันกัดกินแตงกวา ยายคิดอยู่แล้วว่าสองต้นสามต้นมะเขือเทศเนี่ยมันต้องโดน เมื่อเช้าโดนไปแล้ว นี่ เหี่ยวหมด แต่โชคดีไปที่เขา กัด เขาไม่กัดแบบว่า เขามาไม่กัดแบบว่า ข้างบนสุดเลย กัดขาดแล้วนะ แต่ว่าข้างบนมันยังมีรากอยู่เห็นไหมเนี่ย นี่คือรูเขา เขากัดขาดหมดแล้วนะเพื่อน แต่ว่ามันก็ยังมีรากอยู่มั่ง ยายก็ จะขุดรูเอา ไอ้นั่นมาดัก ก็ไม่ได้ เพราะยายต้องรดน้ำเพื่อที่จะ ช่วยชีวิต มะเขือเทศ ใช่ไหม ถ้าเราขุดรูเรารดน้ำมันก็เปียก รดน้ำมันก็เปียก หนูมันก็ไม่มา ยายก็เลยต้องเอาดินมา อุดรูอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะช่วยได้นานแค่ไหน มันจะมาอีกหรือเปล่า เนี่ย ยายก็เลยต้องอุดรูแบบนี้ ก็เลยได้ช่วยรดน้ำเนี่ย วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนด้วยแหละ ถ้าแดดร้อนก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ สองต้นนะคะ นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ ต้นนี้อันนี้ยอดมันหัก มันหนักมันหักแต่ว่า นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้นานแค่ไหน นี่ มันขาดไปแล้วนะ ข้างล่างมันขาดไปแล้ว แต่มันเหลือข้างบนนิดนึง นี่ มันจะมีรากอยู่ นี่ เห็นไหม แล้วก็ หน้าโรงผักด้วยอีกต้นหนึ่ง โอ้ย วันเดียวกันเลย นี่จะพาไปดู เนี่ยเมื่อกี้ตรงนี้ยายก็เห็นรูอยู่ ขุดไปขุดมาก็ อยู่ใกล้ๆ ต้นอันนี้พอดีเลย ปีนี้มันเยอะหนูมันเยอะเพราะอะไรมันขาดน้ำมันก็จะมากัดพวกต้นไม้นี่แหละ มันได้น้ำจากต้นผักนะ มันมากัดกินน้ำจากต้นผัก นี่ ต้นนี้ด้วยนะคะ ต้นนี้ยายเห็นเมื่อคืน เห็นไหมเขาก็50-50เนาะ วันก่อนต้นนี้เขาตัดต้นนี้แบบเขาตัดข้างบนเลยตัดข้างบนเลยแบบว่าไม่มีรากอยู่กับต้นเลย มันก็ช่วยชีวิตไม่ได้ถ้าไม่มีรากอยู่กับต้น แต่อันนี้มันยังพอมีอยู่มั่ง เนาะรอดูกัน ไป ว่าไปจะเอากรรไกรมาตัด ใบอันนี้ออกหน่อยใบมะระออกหน่อย นี่ยาย ติดใจยอด <laughs> ติดใจยอดเก็บยอดไปกิน ลูกๆก็กินไม่ทันนะลูกมัน นี่ มาเป็นรุ่นเป็นรุ่น บัสพูดถึงใบแบบนี้ก็กินได้นี่ยังอ่อนอยู่เลย เดี๋ยวยายจะไปเอากรรไกรมาตัดใบมันออกหน่อย ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่ ตั้งกล้องไว้รดน้ำ <laughs> มะเขือเทศไม่รู้นะกล้องล้มตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ยโชคดีดีไม่ล้มลงน้ำถ้าล้มลงน้ำพังเลยยาย ตั้งไว้ตรงนู้นโอ้ย <laughs> ถือว่าโชคไปเดี๋ยวยายขอเก็บถั่วก่อน ถั่วก็ไม่เยอะหรอกแต่ก็ต้องเก็บถ้าไม่เก็บแล้วมันจะแก่เนาะ นี่ถั่วไทยจะได้ตับนะ เห็นไหมมันไม่ใหญ่นะถั่วไทยไม่ใหญ่ เดี๋ยวปีหน้ายายได้กลับเมืองไทยยายจะลองเอาอันนี้ไม่รู้ ว่าไทยหรือว่าอะไรแต่ว่าเคยเอาตัวไทยจริงๆเม็ดมามันมีแต่ใบมันงามมากเลย ใบใหญ่แบบนี้เลย แต่ไม่มีลูก ไม่มีฝัก แต่อันนี้ดูดิ ฝักมันยาวอีกต่างหากนะแต่ลูกไม่ใหญ่ ทางโน้นเริ่มแก่แล้วนะ เอาไว้เอาเมล็ดพันธุ์ด้วย มายายเขาเก็บก่อนเด้อนี่ ถั่วไม่สวยเลยปีนี้ โอ้นี่แก่แล้วแก่ไวไวไอ้ถั่วเยอรมันนี่ แก่ก็แข็ง เอาไว้ อันไหนแก่เอาไว้ ฝักก็ไม่สวยเพราะว่ามันร้อนเพื่อน เก็บช้าก็แก่ แก่แล้วเนี่ย เปลือกแข็งนะ ยายขอเก็บก่อนเด้อ ถั่วเวียดนามไม่แก่ไว แต่ไอเนี้ยของเยอรมันเนี่ยแก่ไวไว เก็บแต่ข้างนี้ก็จะเต็มกระป๋องแล้ว ข้างเดียวนะ เพื่อน พวกนี้แก่แล้ว แก่แล้วก็ไว้นี่แหละ ไว้เอาเมล็ดมัน นี่ได้เต็มเลย อันนี้ถั่วฝรั่งนะ ไปจะไปเก็บถั่วเวียดนาม นึกว่าไม่เยอะเก็บไปเก็บมาเต็มกระป๋อง โอ้ถั่วเวียดนามยิ่งได้เยอะเร็ว <laughs> มันยาวเพื่อนๆ เดี๋ยวปีหน้ายายปลูกแต่ เนี่ยถั่วเวียดนามกับถั่วไทย ส่วนถั่วเยอรมันยายจะปลูกแบบ ถั่วพุ่ม จะได้ไม่ต้องหา ไอ้นี่เยอะ หาค้างมาใส่ให้เยอะ ใช้รู้สึกว่ามันแก่เร็วด้วยไอ้ถั่ว เยอรมันอะ แต่ที่ยายปลูกนะพอดีมันมีเมล็ดของปีที่แล้วอยู่ อันนี้อยู่ได้นานนี่ แก่ช้า แต่ของเยอรมันวันนี้ยายแยกดีกว่า วันก่อนเอาไปรวมกัน มันแก่ เอาไว้เอาเมล็ดมั้ง ดูเพื่อนๆ <laughs> นึกว่าน้อย ตอนแรกนึกว่าจะได้กระป๋องเล็กกระป๋องนี้ เอากระป๋องไปนิดเดียว นะ อันนี้เป็นถั่วฝรั่ง อันนี้ถั่วเวียดนามดูกระป๋องใหญ่เต็ม <laughs> งานเข้าอีกแล้วยายต้องไปทำการ จะดองยังไม่ดองหรอกเดี๋ยวค่อยดองวันหลังไม่ว่าง อันนี้เดี๋ยวจะหั่นต้มอีกตามเคยเนาะ หั่นไปต้มไปก็เหลือไม่เยอะหรอก อย่างนี้มันใส่ไม่ได้เยอะเนาะ พอเราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเราก็ไปใส่ถุงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้มันแก่เร็วยายถึงไม่อยากใส่รวมกัน บางทีเราไม่รู้ว่าอันไหนแก่ เนี่ยมันจะเปลือกมันจะแข็ง เร็วมากเลยนี่ เก็บพร้อมกันนี่ เปลือกมันจะแข็งแล้วมันก็จะเข้าใจไหม ถั่วแข็งอ่ะมันจะสักๆยังไงไม่รู้ แต่เราก็อุตส่าห์เลือกแล้วนะ แต่บางทีมันก็ เจอไปด้วยนะ ยายก็เลยเดี๋ยวจะแยกถุงดีกว่า เนี่ยมันจะแบนๆนะ อันนี้จะกลมๆอันนี้สุดยอดเลย ไปถอนหญ้าหน่อยนึงไก่ไปทางไหนแล้วเปิดไก่ทิ้งไว้ มาทีนี้จะถอนหญ้าแถวนี้นี่ถอนรอบสองนะคะเพื่อนๆ <laughs> พอดีตอนเย็นจะออกไปเดินเล่น6 โมง ไม่รู้ว่าจะเดินหรือเปล่าวันนี้ปกติหยุดหลายอาทิตย์แล้วเพราะว่าอากาศมันร้อน แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่เห็นใครตอบอะไรเลยไม่รู้ว่าจะได้เดินหรือเปล่า ยายขออีกชั่วโมงหนึ่งทำตรงนี้แถวๆนี้ เรดี้เริ่มโตแล้วนะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ ถอนเจอเรดิสไปหลายอันอยู่ <laughs> อันเล็กๆไปแต่ยายจะไป ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปเดินเล่นหรือเปล่า กำลังถามเขาอยู่ นี่เว้ยอุ้ย ยังไม่หลุดยังไม่หลุดกลบไว้หน่อย ผักชีลาว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่อยมาเอารอบข้างนู้น 5:40เพื่อนๆ 6:30อะ จะไปเดินเล่น จะได้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ตายตายตาย ไป ดูเหี่ยวไปแล้วฝักแมวยายว่าออกลูก มีสองอัน เหี่ยวหมดแล้วโอ้ยอันนี้ร่วงไปแล้วเห็นไหม ไม่เห็นมีเลย จะออกลูกให้ยายได้เชยชมหรือเปล่าเนาะ ดู ไม่มีลูกก็กินยอดเนาะ หายอดไหนที่มันไม่สมบูรณ์ก็เอาไปกินไปเพื่อนๆเข้าบ้านดูนี่ ดู <laughs> เอ้ย ชิมดูสิแก่หรือยัง คล้ายๆฝรั่งหวานแล้ว มันอร่อยนะ มันไม่เหมือนแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมันเปรี้ยว อันนี้หวาน อันนี้คือรสชาติคล้ายๆฝรั่งเลย แต่มันยังไม่สุกนะ อันนี้จะสุกเดือนตุลา ว้าเพื่อนๆเอ้ย ไปเข้าบ้านกัน ไลน์ไปถามแล้วก็ไม่มีใครตอบ ปกติอากาศร้อนๆเขาก็จะบอกว่าหยุด แต่อันนี้เงียบ แล้วต้องไปเตรียมตัวกัน กรอบ อร่อยแล้ว คิดถึงคิดถึง <laughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ถั่ว